คนค้นครัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการคนค้นครัว เป็นประจำนะฮะในทุกๆ อี พี ที่ผ่านมา วันนี้ผมหยิบยกเรื่องราวของความเร่งด่วนในสังคมเมืองในปัจจุบันนะฮะ ทุกคนต่างมีหน้าที่ต่างมีเวลาที่จำกัดในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานภาคเช้าหรือภาคกลางคืนนะฮะ แม้คุณจะจอดเล่นมือถือตอนที่ติดไฟแดง เล่นเพลินๆแค่ไฟเขียวมาแค่วิเดียวเท่านั้นนะ คุณก็โดนบีบแตรแล้ว นั่นคือความเร่งด่วนของทุกคนครับที่มี โดยที่ทุกคนไม่รู้ตัว วันนี้คนค้นครัวนะฮะ หยิบเมนูที่เร่งด่วนมาหนึ่งเมนู ซึ่งเป็นเมนูที่จังหวะส้นตีนคิดอะไรไม่ออก ก็สั่งเมนูนี้ เดินมากับเพื่อน เฮ้ย กินอะไรดีวะ เพื่อนก็ไม่รู้ว่ะ กูคิดไม่ออก ไปถึงก็ ป้า มีข้าวผัดหมูไหม ทีนี้เมนูข้าวผัดหมูเนี่ยเป็นอะไรที่มันง่ายอยู่แล้ว แต่มันจะมีข้าวผัดหมูที่ธรรมดาก็คือ อาจจะเป็นนักศึกษาทำมันเองอยู่ในหอพักอยู่ในอะไรต่างๆ แต่กับข้าวผัดหมูที่ไม่ธรรมดา ธรรมดาก็คือข้าวผัดหมูที่เร่งด่วน ผัดไข่ผัดซอส แต่ข้าวผัดที่ไม่ธรรมดาก็คือข้าวผัดหมูที่มีเวลาเตรียมของนะครับ วันนี้ผมเสนอข้าวผัดหมูที่มีเวลาเตรียมของนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องต่างๆที่ใส่ลงไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมครับผม ครับ และนี่ก็คือข้าวผัดหมูแบบมีเวลาครับ วันนี้ผมมีเวลาเตรียมของ อ่ะ เราผัดข้าวผัดหมูเราก็ต้องมีหมูนะฮะ มีหมู วันนี้ผมมีมะเขือเทศกับแครอทนะครับ แครอทเนี่ยผมก็สับเป็นแบบลูกเต๋า สับไปสับมาทำไม่เป็นไอสัตว์ ได้เป็นแบบสามเหลี่ยมไม่เป็นไร ส่วนมะเขือเทศเนี่ยจริงๆผมไม่อยากไม่ค่อยได้กินมะเขือเทศอ่ะมันหยีๆแต่ผมก็ใส่มาหน่อย เพื่อให้มันแบบสมบูรณ์แบบเว้ย ต่อไปผมมีหอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่เนี่ยกับผักคะน้าเนี่ย ผมก็หั่นแบบไอสัตว์ไอเหี้ยนะฮะ หั่นแบบหยาบๆนะครับ อ่า แล้วก็ผมมีข้าวโพดอ่อนมานิดนึง เพราะอันนี้ชอบแต่อันนี้เหลือ เหลือจากพ่อทำแกงเลียงนะครับ ผมมีกระเทียม กระเทียมนี่ผมก็สับแบบไอสัตว์ไอควยนะครับ สับแบบหยาบๆนะฮะ อ่า ไม่ต้องสับละเอียดมากครับผม แล้วก็มีไข่ไก่สองฟอง จริงๆจะใส่สามฟองครับ แต่ที่บ้านเหลือสองฟอง สาด โอเค เดี๋ยวเราเริ่มผัดกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งกระทะนะครับ ตั้งตั้งไม่อยู่ครับไม่เป็นไร โอเค ข้าวผัดเนี่ยทำง่ายใครๆก็ทำเป็นนะครับ เริ่มแรกก็ใส่น้ำมันไปก่อน พอประมาณ รอจนน้ำมันเดือด ระหว่างระหว่างกระทะร้อนนะครับผมก็จะให้น้ำมันมันเคลือบกระทะหน่อย หลายคนบอกเอ้ยวันนี้ผัดแบบกระทะจีนมีผ้ามาจับไม่ใช่นะครับไอ้เหี้ยด้ามมันหลุด ไม่ได้กระแดกนะครับนี่น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียว ใครชอบกระเทียมเยอะกระเทียมน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับใส่ไปเลย อยากกินเยอะก็ใส่เยอะๆผมชอบแบบเยอะๆเต็มกระทะอะ เจียวจนมันเหลืองแต่แบบเหลืองไม่ต้องมากนะเพราะเดี๋ยวเราทอดมันกับหมูอีกแล้วก็ใส่หมูลงไป หมูมาแล้ว เรื่องการหั่นของเนี่ยแบบว่ามันจะหั่นยังไงก็ได้นะเอาที่แบบ เข้าปากกินง่ายๆอย่างเงี้ย คั่วเข้าไป โอ้แค่นี้ก็หอมแล้ว ผมจะใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือหน่อยครับให้หมูมีรสชาติหน่อย โอเค พอครับ พอหมูเริ่มจะ ใกล้จะสุกเราก็ใส่ไข่ ไข่สองฟอง จะสามจะสี่ก็ได้นะครับจะทำให้ข้าวผัดเป็นสีทอง เพราะไข่ก็ได้ได้หมด ข้าวผมเตรียมมาไว้แล้ว เรียบร้อยใส่ข้าว ข้าวก็กินข้าวเย็นนะครับ แค่สองฟองนี่ก็ทำให้สีข้าวนี่ทองแล้วนะเหลืองทองแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันด้วย เกลือ ใส่ไป ใส่ไปกับข้าวด้านหนึ่งหน่อย เดี๋ยวอีกฝั่งไหม้ ซีอิ๊วขาว ระหว่างเตรียมเครื่องปรุงเนี่ยผมจะลดไฟหน่อยนะ ใส่รสดีลงไปสักหนึ่งช้อน อีกนิดแล้วกัน ผงนัว ผงชูรสนะครับใส่ไปหน่อย น้ำตาล ผัดต่อครับซอสฝาเขียว สักหน่อยหนึ่ง เสร็จเริ่มใส่ผักครับ หอม แครอทใส่ไปเลย ส่วนมะเขือเทศไว้ที่หลังสุดนะ มะเขือเทศแม่งสุกง่ายทีนี้ข้าวผัดเราก็จะเริ่มมีสีสันที่สวยงาม สีสันเริ่มมา ตักมาจานหนึ่งกะกินคนเดียวทำไมพอมันผัดแล้วมันเยอะวะผัดไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ผัดไปก่อนสักพักหนึ่งให้แครอทมันสุก นี่ผมก็ผัดไปผัดให้ผักมันสุกเนาะ เพราะว่า แครอทเนี่ยมันสุกยากนิดนึงแต่ก็เริ่มแล้วล่ะแครอทมันเริ่มอ่อนแล้ว เริ่มดีแล้ว อืม แครอทสุกแล้วโอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับข้าวผัดหมูแบบ มีเวลาดูครับดูสีสันสวยงามเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกัน เสร็จเรียบร้อยครับผมกับข้าวผัดหมู จัดเต็มเครื่องนะฮะทั้งผักทั้งหมูทั้งอะไรทุกอย่าง เป็นอันจบครับข้าวผัดหมู บายเชฟซีก้อนอะไรเนี่ยนี่ให้มันสวยๆหน่อย ยังไงครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมครับผม ข้าวผัดหมูแบบเต็มสูตร อันนี้พริกน้ำปลาผมทำไปเรียบร้อยแล้ว มันมีอะไรมากก็พริกขี้หนู มะนาวน้ำปลา มะนาวก่อน แล้วก็คัดมาแต่พริกนะครับ คัดมาแต่พริก โอ้ยหยดหยดหยดโอ้ย หมู อืม อืมทั้งรสชาติ รสชาติหัวหอมรสชาติของ แครอทเอยมะเขือเทศเอยอะไรแบบมันเข้ากันมากครับ อืม ผักชี อืม อย่างที่ผมบอกว่าผมจะไม่ใส่น้ำปลาตอนผัดข้าวเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำปลาตอนคลุกข้าวอยู่ดีครับ ไม่งั้นเค็มกันไปใหญ่ อืม โอเค เดี๋ยวพี่หน้า อี พี หน้าทำอะไรกินเดี๋ยว คอยติดตาม ไม่ไหวแล้วหิวข้าว ตอนทำคลิปนี้ก็ประมาณบ่ายสามแล้ว กินเสร็จก็ว่าจะออกไปกินเหล้า อืม สวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับขอบคุณทุกคนที่ ดูมาตลอด สองสาม อี พี แล้วครับ อี พี หน้าอยู่ว่ากันใหม่ครับวันนี้ผม ขออนุญาตลาไปก่อนครับจากกับคนทุกตัว สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับผมพบกับ สวัสดีครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ <coughs> สวัสดีครับผมวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการคนค้นครัวนะครับ อี พี นี้ผม จะมานำเสนอในเรื่องของ อ่าสิ่งที่ คนเรา นึกถึงง่ายๆนะฮะเพราะว่าในยุคสมัยที่ ทุกอย่างมันเร่งด่วนไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะตอด